ผู้ประท้วงชาวเมียนมาในย่างกุ้งรวมตัวประท้วงเงียบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่ผู้ประท้วงในมันดาเลเดินขบวนต่อต้านรัฐประหารและเรียกร้องแนวทางสหพันธรัฐ วันเดียวกัน คณะกรรมการผู้แทนสมัชชาแห่งสหภาพเมียนมาหรือ CRPH จับมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ประกาศตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ รัฐบาลคู่ขนานเพื่อหยุดยั้งคณะรัฐประหารและสร้างสหภาพประชาธิปไตย แม้สถานการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามซึ่งน่าจะลดลง แต่กลับเห็นการจับกุม การตัดสินประหารชีวิต และการบังคับสูญหายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
The High Commissioner states that there are clear echoes of Syria in 2011.
กลาง สัปดาห์ที่ผ่านมา โฆษกข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
There too, we saw peaceful protests met with unnecessary and
ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในเมียนมาว่าอาจจะบานปลายสู่ความขัดแย้งแบบซีเรียเต็มรูปแบบ พร้อมเรียกร้องให้ชาติสมาชิกมีมาตรการที่ชัดเจนเพื่อยับยั้งการปราบปรามประชาชนของกองทัพเมียนมา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองตะวันออกกลางประเมินว่าสถานการณ์ในซีเรียมีความซับซ้อนกว่าเมียนมา จากสงครามกลางเมืองขยายตัวสู่สงครามภูมิภาคและนำไปสู่การแทรกแซงจากประเทศมหาอำนาจที่ใช้ซีเรียเป็นพื้นที่สู้รบ 10 ปีที่ผ่านมาจากประเทศแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ ซีเรียกลายเป็นรัฐล้มเหลวและสงครามที่ยังคงเดินหน้าต่อ ผู้คนเกือบ 700,000 คนตายหรือสูญหาย คนครึ่งประเทศไร้ที่อยู่กลายเป็นผู้พลัดถิ่น ประชาชนเผชิญวิกฤตด้านมนุษยธรรมรุนแรง แม้สถานการณ์ในเมียนมาจะยังไม่ลุกลามกลายเป็นสงครามตัวแทนเต็มรูปแบบอย่างซีเรีย ผู้เชี่ยวชาญเล็งเห็นถึงสัญญาณที่น่าเป็นห่วง
พออเมริกาพิจารณาจะส่งทหารเข้าไปเนี่ยรัสเซียตัดสินใจชิงส่งเข้าไปก่อนเพื่อไป ปกป้องนะครับระบอบอาซาด นะครับจากนั้นเนี่ยอเมริกาก็ไปสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธต่างๆในซีเรียให้ต่อต้านรัฐบาลอาซาดอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่มันนำไปสู่สงครามตัวแทนนะครับคราวนี้ถามว่าในกรณีของเมียนมาเนี่ย ผมคิดว่า ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ นะก็คือการโจมตีทางอากาศ ของ กองทัพพม่าที่โจมตีไปที่เขตของชนกะเหรี่ยงไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เห็นถึง การ ปฏิบัตินะที่รุนแรงแล้วก็ละเมิดต่อกฎหมายสิทธิมนุษยชนแล้วก็มนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไอ้ความรุนแรงตรงนี้จากการโจมตีทางอากาศเนี่ย มันอาจกลายเป็น เส้น นะฮะที่นานาประเทศเนี่ย รับไม่ได้
การเรียกร้องการคุ้มกันจากกองกำลังสหประชาชาติหรือ R2P แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการเข้าไปทำสงครามตัวแทนของชาติมหาอำนาจ ที่พิสูจน์แล้วในหลายประเทศว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือประชาชน นักวิเคราะห์หลายคนเห็นตรงกันว่าการเดินหน้าแนวทาง R2P แทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยข้อจำกัดของประเทศสมาชิกของ UN บทบาทอาเซียนจึงถูกจับตาอย่างมากท่ามกลางสถานการณ์ในเมียนมาที่ส่อเค้ารุนแรงขึ้น
ประชาคมอาเซียนยิ่งต้องตระหนักนะฮะว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเร่งด่วนเนี่ยนะครับภูมิภาคของเราก็อาจจะกลายเป็นเหมือนกับตะวันออกกลางในอนาคตก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าบทบาทของอาเซียนตอนนี้สำคัญมากๆหนึ่งคือการแก้ไขวิกฤตนะฮะที่มันเกิดขึ้นในเมียนมาสองไม่ทำให้สถานการณ์ความ ขัดแย้งและปัญหาผู้ลี้ภัยมันบานปลายอันที่สามคือเราจะต้อง action เพื่อไม่ให้มหาอำนาจภายนอกเนี่ย นะครับเห็นช่องในการเข้ามาทำสงครามตัวแทนในภูมิภาคนี้นะการแทรกแซงทางการทหารเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นในสายตาของหลายๆคนแต่ว่าพอเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะกลายเป็นสงครามตัวแทนเนี่ยมันมีสูง
24 เมษายนนี้ อาเซียนเตรียมเปิดประชุมนัดพิเศษ หาทางออกต่อสถานการณ์ในเมียนมา โดยผู้นำอาเซียนจะเดินทางไปประชุมที่กรุงจาการ์ตา อินโดนีเซีย แม้มีรายงานว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้นำรัฐประหารเมียนมา ตอบรับเข้าร่วมประชุม แต่ยังไม่ได้รับการยืนยัน
Our main job is to end.
ด้านดร. ซาซารัฐมนตรีด้านความร่วมมือระหว่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมา ออกมาเรียกร้องไม่ให้อาเซียน เชิญมินอ่องหล่าย หรือที่เขาเรียกว่าหัวหน้าฆาตกรเข้าร่วมประชุม ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน